มันมาซอยลุงเวียงบา้านะมาแต่ไทยตั้งใจมาซอยลุงเวียงไปไทยจักปีลุงพงศ์ส,สี่ปีสี่ปีโอ้มาเห็นบ้านสี่ปีถามมื่อไงสี่ปีนีหละพี่น้องเะารสัมภาษณ์แล้วเขาสิทธิ์มัดซอยกันเพราะว่าบดรไปถ่ายคลิปมาเนี่ยเป็นยังจ้างๆเกี่ยวสาเหตุนะพี่น้องเพราะว่า พ่อบ่ค่อยสบายว่าเลิงรีบใช่พ่อนี่เบียบเรื่องอะไเด็กพาพ่อไปปิ้นไปปู่วหรือว่าไปโยเข่าแล้วใช่ไแต่แล้วแล้วพัดกลายเป็นแบบนี้เกี่ยวใช่จมน้ำมั้งไงกินยังแลไรใช่พ่อมันนี่เห็นแล้วนี่กินฮะนี่กินเกลือสมองะเพื่อสมองงัวะไรเด็กก้าบุญบุญแล้ว Ủa thằng cua hổ là đã một cua là hoa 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 khăn hoa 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 này, hoa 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 ไ,ไม่ันมีแต่ัไปชื่อเอาตัวคนว่างหนี่ยนบีกขาก็าส่งบินให้แล้วอ้อด้านเอาไปแล้ววยพี่น้องพักท้ายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่ออมไพี่น้อง FC ที่เขารบแลักแพงบสสุขคู่สุขคนพี่น้องเลย ถึงเปิดภาพขึ้นมาน,นี่กับบรดดัทตาคิดพี่น้องมาเสอเข่าขึ้นจากน้ำกับลุงเวียงกับลุงจานพี่น้องไอ้สามคนบ่าุรีเพิ่นไปเวียยเพิ่นไปบ้านปลาอดอดเขาก็เลยมาซอยกันสามคนพี่น้องไอ้มาเนี่ยก็คืออ่าจากสีววาจัิงๆดละ่ะพี่น้องไอ้มันเร่งรีบมานะมันแบบว่าเกี่ยวแล้วบดคู่ให้พี่น้องไอ้ยนาทงนี้นะ รวมกันหลายครัวเติบแล้วเนาะครัวเบาลิครัวบ,บ๊บวัดครัวลุงเวียงแล้วก็ครัวพ่อแม่แล้วเนาะและนาทางนี้รวมแล้วได้ประมาณร้อยแปดเก้าสิบหาสองร้อยพี่นอ้องแต่ละปีเนาะแต่ว่าปีนี้แหละจ้างเกี่ยวพี่นอ้องเลยบ๊อบวัดกับเบาลิโฮมเงินกันจ้างเกี่ยวจ้างคนงานมาเกี่ยวเขา สี่วันเอามื่อละแปดเก้าคนพี่น้องสี่วันแล้วชัดๆขุดต้นยังบดได้กู้ยังบดได้มัดก็เลยฝนกระนำลงมาแาบนี้แฉบมาบบุ๋มีเขากินจักเม็ดแาบนี้ป่ะไปเบิ่งไปชมลรงเวียงกำลังเสื่ออยู่เราก็ลงมาตอนแรงเด้ออันนี้ก็ได้ครับแรงพี่น้องเลยอันเด็กบ่ายบ่ายสามแล้วพี่น้องเลยสามโมงแรงซิมหาโมงนี่แหละอันเด็กน้ำก็ไหลทาท่าย้อนแบบแบบ แบบน้าเขาเขียวนี่พี่น้องฝนตกบุกขยะเตือนเด้อนั่นเด้แม่น้ำแบบนั้นเราป้งทำไกรกรบบบกเลยพี่น้องเอ้เพราะมันไหลต่อเนื่องเด้น้เฮามันเป็นล่องน้ำล่องกลางละมูระป้งไหลปิ้ง,งบัดมือบัดขึ้นกันมันแช่อยู่นี่น้ำกระไดอืนั่นเด้ลุงกแล้วกเรมก็มัดแล้ว บ่ได้แห uh ้งดอกหั้งมัดมัดตั hey. ้งไว้เอาสบายดีเอสบายดีสบายดีเหลียวมาหน่อยก่อนหญ้แห้งนี่้อโทษสมองผมแม่นเด้ตั้งไว้วันนี้บ่ไม่ตั้งแต่ลดนี่นะเฮ็ดไปต้อแนวด้อือมาแต่ไทยไหมบ่ แมนแมนมาแ่ไทยเลยไดจังมืออแล้วนี่โอ้ได้มืี่ยนะสามมือนะสามมือแล้วได้สามมือแล้วเบิ้งเงยหน้าขึ้นหมนี่ลุงพุกแน่แท้เหมเนี่ยพอแล้วหัวเก้าสาวแพหัวเบาหัวเบาเก้าหรือว่านั่นตอนนี้เพิ่งยังโสดอยู่พี่น้องเลยยัง ยังหมดได้เมียอยู่หลังจากเลิกกับแม่นางพันไปตอนนี้ก็ได้มันมาซอยลุงเวียงบานะ้านมาแต่ไทยตั้งใจมาซอยลุงเวียงไปไทยจักปีลุงผุ4ส,สี่ปีสี่ปีโอ้มาเห็นป้าน,นไปสามมื้อนี่ไปสี่ปี แล้วพี่น้องเลาสัมภาษณ์แล้วเขาสิมัดชอยกันเพราะว่าผมได้ไปถ่ายคลิปมาเนี่เป็นยังจ้างๆเกี่ยวสาเหตุนะพี่น้องเพราะว่าพา่อบ่ค่อยสบายว่าเล่งรีบใช่พ่อนี่ย่รพี่น้องเลยพาพ่อไปปิ้นไปปั่วหรือว่าไปโยเเ่าแล้วใ่ะแต่แล่นแล้วพัดกลายเป็นแบบนิ้เกี่ยวใช่จมน้ามือไงนะพี่น้องแซวันนี้ละ พราะมันตกใหม่ให้จนคู่เด้พี่น้องเอ้ยอันมัดเข้าก็ได้เพราะว่ามันเป็นบ่ทันเด้อ๋อ่ไม่ขาตังกองเฮามันหักพี่น้องเอ้ยก็เลยยังบ่ได้แยก็เลยเอามือจับเอาเอาทักทายลงเวียงกนออ สบายดีลุงเลี้ยงสบายดีเป็นตอนไหนความามาูซึกตอนนี้ความมูซึกเขาแท้ทหลายพี่นาะเขาแทะนันหยังหลายย่างเขาเลนเข้ากันบัดทงจุ่มน้ำบัดจุ่มน้ำบัดคู่มัดคูเม็ดอีกคูเม็ด,ดแล้วผัดพอโอ้หบุค่อยสบายนะแจะมีแต่แนวาท่อ เมื่อยใจเลย,ยดีปเป็นลูกกุกเก้าพุกมาช่วยเรามาแต่ไทยไหมบ่อแมนบ่าวเก้าสาวแพ้พี่น้องเลยู <c oughs> บ่าวเก้าสาวแพ้ถ้าเอฟซีท่านใดยงจับกันได้เคยติดตามเมื่อก่อนในหน้าสิ่จำได้พี่น้องก็คือพ่อนางพันเพิ่นก็นยังนั่นอยู่ต่อนหน,น่อยัง,ง,ยงโสดอยู่พี่น้องเลยลอยเปอร์เซนต์เยู่ พี่น้องไอจักชิวานไดดแหละชีวิตก็ได้บบ้ได้ลาบลื่นเห็ดเพียงกับพี่น้องมึงเน่ยว่าอันสิยุดแค่นี้บ้ได้แม่นนะพี่น้องมืดผลไม้อยไรได้ฮนะตกแล้วทางนะะแไปหน่อยมันก็ฮ้อดเลยเสียงดังกุก๊กๆผลก็ได้ว่าเด็ดเห็ดให้ชาวนาลอยไปทั้งกระดูกกระดิ่วพี่น้องอ้เมื่อย แต่ว่ามันกระจำเป็นนะพี่น้องเยต้องเฮ็ดต้องสู่เกี่ยวตากผลละเด้เม็นหัวจว่าพายุสีเข่าแบบนี้เขาก็บุกเกี่ยวแลวพี่น้องเลยเอ้าพี่น้องบาวัดก็สิได้มัดเข่าสะก้อนไปีลยที่บริธายยืดเงิพี่น้องเลยตัดกกแล้วเบิดแล้วนาบ่าวัดพี่น้องเลยนาลุงเวียงไลตัดกกจนแล้วเบิดเชฟซับทีเดียวว่าสันว่าสีห้มันง่าย และแล้วกลายเป็นยากช้ำแต่ว่านาคนอื่นเนี่ยกระเจ้ายัางเขียวอยู่กระเจ้าหัวควันพี่น้องเลยขึ้นไปที่น,นี่กินข้าวกับยังลุงเวียงขึ้นตอนเที่ยงนะต้มขาเปียกชื่อนี้เป็นได้คือกินเดยวนั่นนะมีแต่ปลาเคง็งะบยากว่าปลาเมื่อกลิ่นจะนหึงเล แต่ดำหน้าแล้วเนาะเปลี่ยนอาหารกินเน่เริ่มแต่ดำหน้าเลยด้พี่น้องอกินปลาเลยก็ได้เพราะว่ามันหลป่านานี่ฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังลงอยู่ยามได้เมื่อเราเป็นสาวโตวพี่นอ้อ,อนะนงบกพรอย่าบหัวหญ่โตัวซ้ำบกพรอยนุงาตน,น้นทำปตีนนียพี่น้องเลยเราก็ซ้ำนิ้วโป้มือส่วนหลนงงมันหัวหง่ยมันซ้ำแขนซ้ำแข้งนี่ครยอยู่ ชีวิตท,ที่ท,ท้อแท้พี่น้องเลยนะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้แล้วบอสทีอัปเดตให้เบิรงอีกทีหนึ่งบัดขึ้นตอนแรงพี่น้องไอสีไปถ่ายต่อกันเนาะเพราะว่ามันยาวพอสมควรแล้วเฮาสีบุได้เหดเวียกซชอยลุงเวียงแล้วนั่นนี่พี่น้องไอซีจนบุได้ไปถ่ายคลิปมามัดเข่าแต่ดึกเชา้านี่ขึ้นไปคาบหนึ่งแล้วพี่น้องเอซีหลุลงมารอบแรงแล้วอัปเดต ให้เอฟซีพี่น้องเบิงน้ำกันพี่น้องไอ้ว่าเป็นไรบ่บัดจังว่าบ่ลงคลิปว่าสันก็นเลยย่านเอฟซีขีดฮอดคิดถึงผู้เพิ่นติดตามเฮาเนาะนะเบิงคลิปนี้กับผ่าเอฟซีเบิงคลิปเบิงโฆษณาให้หน่อยเดอ้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์จังไดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเ,นะเอ,นะงอ้ยเนาะเอ้าวขีดหน้าบ่นนะพัดวังเงินพัอีเล่ลุงภูก่อนพอแล้วเป็นอะไร ไปไทยกินน้ำกันบ่เห็ดงานยังไปไทยร้านกว๋วยเตีย๋ยวเพอร์นั่นบ่แมน,แมนเอ,อ้ก็เลยว่าติดพ่อบัวทำบ่ายนี่ก็เลยมาเลยก็เลยมาพอดีว่ามาผัดซอยลุงเวียงเลยบ้านหนะึ่งซอยเลยแล้วเวียงกุ้งละบาทไปทางไหนต่อกันนะแล้วเวียกไปใช่ไหมแล้ว,รว,รว,รวครับ ไปทางใดเรียนยังบ่หูครับไปอยู่คขึก่อนบ่แม่ฮู้ตอนนี้ยังบ่หูอยู่ต้องเอาตัวเวียกนี่ให้มันแล้วกันมีเอฟซีเพิ่นถามเงินเข้ามาเห็นไอ้เ่าพุดเบาจานนะเหรออยู่ใส่ต่อนี่คือบ่อัปเดตให้เบิ่งแน่ว่าฉันก็สบายดีอยู่บ่เจ้าก็ได้เล่าให้เพิ่นฟังหนึกว่าสบายดีอยู่สบายดีอยู่สบายดีปกตินะเอา อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปอยู่ร้านแกงใตอ๋อเห็ดทุกอย่างอะแหละชอยๆกันนะฮะครับบุรีมีหน้าที่ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟบอเป็นผู้เห็ดกินบอคือชอยกันเบิดนะเรียกว่าฮ็ดเบิดนะทั้งเห็ดครัวทั้งเห็ดยังก็รบเครื่องนะฮะหลยโอ้ะะว่าอยู่กันแบบพี่น้อง,องเพื่อนวานนะฮะแล้งเงินเดือนนาถอดอไรต่อเดือนหนึ่งบันนี้ หได้หลายนะอยู่ไทยไหนมื่นห้านี่นะมื่นชีมื่นห้าว้าวคือลายแท้นะเลยก็ลายแล้วแบบว่าเป็นเดือนยังไส่บ่หรือว่าเพิ่นใจเป็นลายมือ่เป็นเดือนหวานโอ้มื่นชีมื่นห้ากินอยู่เด้กินอยู่กับเพิ่นอยู่กินอยู่กับเพิ่อปบาแต่แล้วมีเงินเก็บเท่าไรเดี๋ยวนี่โอ้ยแล้วเด้อเนี่ยฮะเห็นได้ชิด ได้แต่งเมียใช่ปะเนี่ยบท่านนจักเมียแตนี่จะแต่งในตอนไหนสมมติมักขุ่นาวดิไปทำงานชีพีเรือนเงินชีพมันหาบได้เก็บจะเก็บเก็บแล้วเขาอ่าต่อเก็บเงินนกว้าไปเทือดพี่ลุงจานพี่น้องโอ้ยได้พี่น้องเลยฮะ ตอนแรกที่ถ่ายให้เบิ้งได้พี่น้องว่าไปแล้วมันเืดเงวพี่น้องเลยว่าสิเว้าันสันแล้วบัด้ย้มสามสี่ลงมัดเข่าตั้งไว้ก่อนพี่น้องไอตั้งให้มากมันแห้งแล้วเขาก็ลดเพิ่นมาปั้นเออเสียทีแต่บ่าวัดบาบมีขาตั้งกล้องที่ถ่ายให้เบิ่งตั้งไว้แล้วถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเลยนี่อ้า,อา เอยพี่น้องไอ้มาตอกกันเลยขึ้นแล้วบานมืดมืดแล้วมืดแล้วพี่น้องไอ้เด็กขึ้นจากมัดเข่ามืดครับแกนงัวออกพี่น้องโอ้อโถเออเมื่อยาย ลุงเวียงลุงฟุกลุงจานยังกล่องเข่าร้อนๆอยู่มันมาอีกมืดฝนจ้ะเจ้า,า,พ,จาพี่น้องเลยโดยพี่น้องครับสิได้เมือ่ออ่าอัปเดตอาการพ่อกอนบาดนะให้เอฟซีพี่น้องได้บ่งตอนยามคำ่ำกลางคืนพี่น้องเลย มัวกันจะพม่ได้เข้าค้อบอยู่มือแล้วก็ได้เฮ้ขอบข้อขอขอบัวลุงเวียงพี่น้องเลยอันด้วยมืดครับนี่อุ้ยเอาโอเคพี่น้องอีสิได้ไล่งัวกับข้อกันจิตบคลิป องอคอแล้วสิกรับบ้าน,นเาเฮ้ยเคาะเคาะเคาะเฮ้ย เสียงจุจีวินไหลพี่น้อง,งเอ้ยเฮ้ยข,ขอข้อข้อข้ออุ้ยอุ้ยหัวลัดหง่วงขอข้อลุงปาดแต่เสียงจุจีไหลแห้เนาะอาดต,ต้ังจิตตาตาโทรศัพท์เบิ้งกันวุ่นวนอยู่พี่น้อง จจีนะหลายแห่งได้มาอยู่นะกองคิ้วอย่านเพิ่งว่าวิวีบน่ไล้วกเเลยอะวุ่นวุ่นเยะเมื่อจนบเห็นพี่น้องเลยขึ้นมาเนี่ กับเลือพเฮ็ดเส้นมืดฮอบนาฮอบลังอยู่ะนะดอ้าโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงซะก,ก่อนบาทนะํามืดตื่ดตาดย้ยพี่น้องเลย มาหอดเพ่อนแล้วมาแต่มัดเข่า้าต่อกันเลยมันเยี่ยมบางอาการปูเห็นย่างเยอต่อดูปไตไั่แน่เลยบงทีมันแฉนี่ไต้เดินนี่พระโอ้แม่โ้เดสบายดีสบายดีปูฮทางแล้วอ่ะต่อเมื่อไงล่ะก่ไปมามัน บีก oh, oh. no, no. yeah. okay. no, ็ต no ับงก็ทำงานู็ไปู็มาเห็นอะไรด่ดินล้นไปมาร้อนมือกับเปลี่ยนสกุลเฮาเอออย่าว้านั้นนั่นห่อกคตถาอะไรอะไแม่ขี้ดินขี้ตมันตีลูกอ้าวเลยไม่ต้ลงเช้ามากินยัง้วใช่พอมันนี่กินนะข้าวนี่ยก๋วยกินก๋วยจะมองละก๋วอสมองงัวได้แย่ก้าบุญบุญเล่า Của thằng cua, hổ là hổ, hổ cua nó là hổ Ờ Mày nghe thấy nó hả? Này, tình khăn nè Vì tập tẩn, vì tẩn khăn Anh năn Đây này, dài Một ô ở má này Dài này Dài đó Dài bao mấy Phẳng vào hai cái là. นี่มันมีแต่มันไปชื่อเอาตัวคนวางให้นี่นะมากินเองเขาเป็ส่งบินให้แล้วโอ้ท่านเอาไปแล้วนแล้วว่าลูกคนส่งอันนี้คนว่างใหกินนี่มากินอีกมากินอีกเบิ้งมาเบิ้งมาแล้วคนส่งอกแลอือหือข้ากับคนส่งใครว่าไหม บอแม like ็กเราเห็นในคลิปแล้วเราอีต้นเราวันเราปากมันทรงต้นเราปากมันทรงมันลงหน้าำชายให้โอ้เคยใส่กระตูนมาต้มนี่แหละย่าดีบีดีทับก็มีกินบ่อยนะทุกคนมันเบื่อยาอยาลายลายแท้ยาตูนเอเลือดคือยางกอกนะไม่เปื่อยเลย กันแล้วเหรอเนาะเมื่อยแห้งมัดเข่าวัดเมื่อยห้อนห่อนแแท้เข้ากัดเข้าเปียกแล้วพอยจมแช่น้ำพบเอาในพื้นน้ำเวลาขึ้นมานะ่น้ำไหมม้หอมัดไวแล้วก็ไวงแล้วตังแล้วบอออกก็ม่ได้มัดแมมว่ามัดรถยังวแล้วว่มัดยังยังยังหมดาวัดสูงนาะ แชมผูกงวว้แลน้ำหลังอีลากัเมื่อเมื่อแล้วดูได้เห็นมีน่งเดียดเดียดเมื่อกี้น่ค่ะเดียขาเมื่อพอปูดใช่ไหมเรียกเ้เอ็นนี่นี่แหะมันบาดถอยน่งเดียดั่นเมื่อเม่อวงตะเวนกูเเมื่อตเวนตยเครื่องน้ำแม่ แม่เมื่อปลุกป่อยนั่นแหละลยแม่เขานยังอยู่เรือนอยู่นั่นมาถานแม่แล้ว้ตู๊ติน่าเออแล้วมกันคายกันขึ้นก็นอนหมดได้นอนหมดรับเลยวะฮะเทียบไปเทียบมาแล้วมันขันห่เต้างอดมผ่าทำห่มใช้หนามห่มผ่า เหลืองแห้งเลยครับแล้วกินทำท่าขมินแล้วเนาะไหมยาพ่อกเรืองเลยตาเรืองอะไรนี่นะกินซุปกินยา่ะไรนี่ยาตันนม่ให้กินน้ำหวานนี่น้ำหวานให้กินกินน้ำมมพข้าวแน่ แพทว่าว okay, uh, ่ากินน้ำหมักข้าวแน่น้ำหมักข้าวสดน้ำหมักข้าวอ่อนสดรูปจำรูปน้ำหนูด่าด่ามคันเงินปักแต่มือปลาน้อยผักมาแล้วเชื้อนี่ก็ดีนุ่งประจำใช่เลยเนาะเชื้อปลาน้อยผักมาแล้วปลาน้อยนอนโอเเอาไงตัวนึง เสร็จอะไรพี่เราเฮ้ยเออเออเมื่อยใจไปข้างใดจัะหมูม้วนเนี่เนาะหมูม้วนซึนอันบลงที่เราไอ้จำเป็นอะไรให้เหมือนเดือนไม่ได้คือน้องเป็นคนใหม่เลยนะพ่อพินจ้อย กินข้าวได้เองตู้อ่ตู้อ่าเจ็บต้องอ่าอ่อืมปูจะไปกับของอ้าวก็กินยังจะได้พอกับข้าวนะกินเนื้อกินนี้อกินข้าเาออ่กินแล้วมันอ่อน อยากน่องง้อกันเป็นคนขายโอแม่นได้พวกพวกอันเนมเขามันได้เป็นน้องเลนอยากเป็นกระชือนั่นเป็นอากคอดอยาชื่อันทำตเขาอันถกส่กรตุกนั่นเองข้าวสรขาแ้แท้ข้าวแล้ว่จนหลับข้าวได้ไหรเขาอันปาดชองน้องเป็นน่องหนึ่ง ป้านองหนึ่งเป็นสองน่องใช่น้ำแช่ไว้แล้วห้มันพองขึ้นตามน้ำเด้วิธีการข้าวค้าแเอาจะได้จบคลิปนี่ไว้ทะมีดีกจะมือเพื่อนก็ถ่ายกระดาษนะมาเรามาไว้บางปูก่อนเอามือมาด้วยว่เมาพักผ่อนเลียบมืดมืดนะทำบริปธาคลิปมนีเลยเลียอันนี้มาได้แล้วเอาโอเคองบ๊ายบายเมื่อใจ